อ่าวันนี้ไปอัปเดตจักรยานกันที่ Land Bike นะฮะ
ครับเรื่อง
เมื่อกี้เมื่อกี้กะจะอัปเดตนะฮะเจอรถหกล้อซะเรียบร้อยเลย
กี่นะครับ
อันนี้เป็นพวกวินเทจนะฮะ
นี้ มินิเวโร่ออจุ่ม
นะ
อ๋อตรงนี้
เฮ้ยมินิเวโร่ของเมอริด้าไม่ค่อยเคยเห็นเลยว่ะ
ครับผมอ้าวเหรอ
เนี่ย
อ๋อนี่นะ
นี่นี่นี่
อ๋อเนี่ย
เห็นแต่บูโน่เบนชี่
อ๋อ
อะไรเงี้ยอันเนี้ย
อ่ะ
หลุยเงี้ย
อันนี้อันนี้ก็ยังเป็นมินิอยู่ใช่ไหมอันนี้เขาก็ยังเรียกมินิอยู่ใช่ป่ะ
ใช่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 ใจแอน ใจแอนมินิ นี่นะฮะเมอริด้านะมินิเวโร่ของเมอริด้านะ
ใจแอน
ไม่เคยเห็นนะฮะน้อยน้อยมากน้อยมาก
นี่ยี่ห้อนี้พี่โดดชอบนะ
แบบเบียนชี่คือพี่เคยเห็นเยอะแหละอะไรนะอ่าซุปไอไอเนี้ยมินิเวโร่ก็คือของหลุยกานัว
เออ ครับ
ดาฮอนเนี่ยดาฮอนก็มี
ครับ
แล้วก็บูโน่
ครับ
จีออส
ครับ
เบนชี่แต่ที่ยังไม่เคยเห็นคือเมอริด้าเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
อืม เอาเหรอรุ่น
อ่ายี่ห้ออ่ารุ่นอะไรนะอะไรไอสามก็ไม่รู้นะ เนาะ
สวยมาก
ฮะ
ครับแพง โอ้รถครับเหรอ
อ่ามาร์ค
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
มาร์คโรสมาร์คโรซ่าโอ้ยนี่ก็ไม่เคยเห็น
อันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกใน
บีสโตน
ไม่ใช่เชือกไหนนะ
ฮะ อันนี้ก็มินิเวโร่เหมือนกัน
เขาเรียกรถ มินิเวโร่เหมือนกันใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่บีสโตนนะ
อ่า
มาโรซ่าเลยนะ
ครับผม
นี่บีสโตนนะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันคันนี้
อืมเฮ้ยคันนี้สวยเนี่ยมิวนี้
อ่าอันนี้คือดาฮอนนะตระกูลดาฮอน
อ่า เออเออเออ
ตึมนะฮะดาฮอนบอร์ดวอล์กเยอะเลยสายบอร์ดวอล์กนะนี่สวยๆงั้นเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันสีเขียวนี่ เขียวด้านนะฮะสวยงาม
สภาพสวยเลย
ใช่
เห็นว่าสวยๆอย่างนี้คันเท่าไหร่นะ
คุณต้องติดต้องติดลมให้กล้องแล้วมั้งเนี่ย นะ
เห็นว่าสวยๆอย่างนี้เท่าไหร่นะเจ็ดแปดพัน
ก็ประมาณเจ็ดถึงแปดพันบาท เนาะอันนี้พร้อมใช้นะ แต่ถ้าอยากได้อยากได้ถูกอันนี้ต้องไปเอาตามสภาพ
โอ้เบาะสวย เฮ้ยนี่เบาะสวยเบาะสวยคือ
ดาวฮอนเลยบ่อหนัง
ขอซื้อเบาะได้ไหมเนี่ย
ฮะ นะเกี่ยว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  นะ ถ้าตามสภาพก็เห็นแกบอกสี่พันกว่าบาทหรือห้าพันกว่าบาท
ครับ ครับ
โอเคก็คือไปทำเองนะเราเรามาดูทางนี้บ้างนะฮะอันนี้
ไม่แพง
โหนี่เมอริด้าคันนี้สวยว่ะ
สวยพอ
รถ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
รถทัวร์หนึ่งร้อยนี่
โอ้สีสวยมาก
อ๋อนี่อันนี้เป็น gravel นะ ดูจากดอกยางนะฮะ ก็คือเป็นเสือหมอบกึ่งลุยนะ
อืม
คำว่า gravel อ่ะ
ไม่ใช่ดอกสึกใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่มันมันสึกอะไร <laughs> แต่จริงๆเนี่ยรถ gravel จะเป็นอย่างนี้นะฮะยางแล้วก็รถ gravel จะต่างกันตรงไหนรู้ไหมเนี่ย
จานจานจาน
จานจะใหญ่
ใช่
แต่ถ้าเสือหมอบจานจะถี่เพราะเขาปั่นทางเรียบ
ครับ
แต่ gravel เนี่ยฝรั่งเขาชอบนะเป็นเสือเสือหมอบสายลุย
โอ้โห เหรอ
เป็นแฮนด์หมอบเป็นเป็นเป็น อันเดียวกับเสือหมอบเลยแหละ ก็คือว่าเป็นเฟรมหรือแฮนด์หรืออะไรชุดขับอะไรนะเพียงแต่ว่าเฟืองอ่ะมันใหญ่กว่า
อ่าฮะ มันใหญ่กว่า
สองคือล้อ
ครับ
ล้อมันล้อมันตะกุยล้อมันทนใหญ่กว่าเนี่ยหลายๆเพื่อนสมาชิกหลายๆคนที่ถามหารถ
อืม
gravel นะ
นี่เลย
เนี่ย gravel นี้จริงๆมันทำมาน้อยนะ
อ๋อเหรอ
คือตอนนี้เป็นที่นิยมอ่ะแต่ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นรถมันยังมีออกมาน้อย
อืม รถสีขาวเลยสวย
และราคาจะสูง นะ ไอ้คันจะเอาเสือหมอบพวกเนี้ยไปทำเป็น gravel คือคุณต้องเปลี่ยนล้อนะหนึ่งเปลี่ยนล้อสองต้องเปลี่ยนเฟือง
อืม
แต่เฟืองอย่างเงี้ยละเอียดละเอียดก็พอได้นะแต่ตอนไปลุยจริงๆมันไม่ไหวอะนะ
ครับ แล้วนี่เขาไม่สนจานหน้าด้วยนะ จานหน้าใบเดียวเองนะ
อืม เดี๋ยวนี้นะแปลกนะ เดี๋ยวนี้หนึ่งมีรถเสือภูเขา
อา
อย่างนี้
อา
ก็คือเป็นเสือภูเขาไปเลย
อา
นะ นี่นะ
ครับ
นี่เสือภูเขาไปเลย ดอกยางอย่างนี้
อืม
เฟรมอย่างนี้มีโช้คอย่างนี้แฮนด์ตรงนะสองรถเสือหมอบ อย่างนี้
อืม
ก็คือทางเรียบ
อืม
อันนู้นอันนู้นคือ
ขรุขระอา
สายลุย อันนี้ทางเรียบก็คือล้อเล็ก
ครับ
นะเฟรมอย่างนี้
อืม
นะไม่มีโช้คเสือไอแฮนด์เป็นหมอบ
อืม
นะตัวตัวถังอย่างนี้นะอันนี้อันนี้คือของนาโก้
แล้วนี่เสืออะไรครับ?
อ่าอันนี้เสือถีบ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็มีรถไฮบริด
อา
อ่าคือระหว่างมันอยู่ระหว่างรถเสือเสือหมอบกับเสือภูเขา
ครับ
ตรงไหนรู้ไหมหนึ่งเฟรมเป็นเสือหมอบ
อา เป็นเสือหมอบ
เฟรมของเสือหมอบเป็นสามเหลี่ยมงี้ไม่ไม่เฉียงอย่างนู้น
อืม
สองมีโช้คหรือไม่มีโช้คก็ได้บางคันมีโช้คไม่มีโช้คสามแฮนด์ตรงเป็นเสือภูเขา
ครับ ครับ
นะ
อืม
ไฮบริดเสือภูเขาสี่จานหน้าเนี่ยเสือภูเขาสามใบ
อืม
อ่าเสือหมอบสองใบ
ออกใบ
ไฮบริดสามใบ
อา
อ่าส่วนใหญ่สามใบ
อ้าว เหรออ๋อ
นะ แล้วก็เกียร์เนี่ยจะใหญ่กว่า
ครับ
กลายเป็นรถไฮบริด
รถไฮบริด
แต่ว่าแฮนด์ตรงนะ
ครับ
แฮนด์ตรง
ลูกผสมไป
อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันเดี๋ยวผมมองหาก่อนเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่าจะได้เห็นภาพดีกว่าเนาะ
ไฮบริดเหรอ?
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมตรงนี้มีไหม
ไม่มีตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะจะสมาชิกขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูเลยนะขอเป็นความรู้สักคลิปแล้วกันเจอไหมนี่ไฮบริดนะมา
นู่น นู่น
นี่อย่างนี้เนี่ยไฮบริดอันนี้
อา
อันนี้ไฮบริดเห็นไหมไม่มีโช้คอันนี้วินเทจอันนู้นมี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 อะไรนะคันสีแดงนั้นมีเป็นเสือภูเขา
อา ครับ อา
มีโช้ค
อันนี้ อันนี้แล้วกัน
คันคันหลังน่ะคันหลัง
อันนี้ก็ไฮบริด
อ่าเนี่ยที่กองกองเนี่ยไฮบริดทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
เออ ไปดูตรงนั้นก็ได้เปล่า
อ่าเนี่ยไฮบริดนะอ่าตรงนี้เห็นชัดนะ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้มั้งพี่หนุ่ม เอาตัว ตัวอย่างนี่ไงจานหน้า
อ่า
สาม จาน อย่างที่พี่บอก
อ่า
อา
เกียร์ใบใหญ่แล้วก็ล้อเป็นอย่างนี้ล้อไฮบริดเนี่ยล้อจะ
ล้อ อา กึ่ง
กึ่งกึ่งอันนี้น่าจะเป็นเสือภูเขาแหละกึ่งล้อล้อมันจะเป็นอย่างนี้ล้อมันจะใหญ่กว่าเสือหมอบหน่อยแต่เล็กกว่าเสือภูเขาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยคันนี้เนี่ยเบียนชี่คันนี้คันดำเนี่ย
ๆล้อน่าจะ <unintelligible> อา ครับ ครับ
เห็นไหมนี่นะไฮบริดแต่ถ้าเป็นคันนู้นเนี่ยคันที่ผมชี้เนี่ยคันนี้เป็นเสือภูเขาไปแล้วแคนาเดลเห็นไหม
อืมเสือภูเขา ครับผม
อ่าดูที่ล้อดูที่เฟรมตอนนี้ด้วยการเนี่ยเนี่ยอันนี้ไฮบริดนี่เห็นไหม
อา เนี่ย ๆ ไฮบริดแท้เลยเนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่านะถูกไหมการดิสเบรกเรื่อยอย่างเงี้ยเนี่ยสามใบนี่นะล้อจะใหญ่กว่าหน่อยคราวนี้ตอนนี้มีรถอีกประเภทหนึ่งมาที่เราไปดูที่เราเจอเมื่อกี้ประเภทที่สี่มาแล้ว gravel อ่าเห็นไหมเห็นภาพชัดเจนนี่นะอ่ารถพับนี่เก็บอะ ประเภทจักรยานเฟรมใหญ่นะเนี่ย gravel ที่เห็น
อ่า
นะก็คือหนึ่งแฮนด์หมอบ
แฮนด์หมอบ
นะหนึ่งแฮนด์หมอบก็คือ
อ่า
เมื่อกี้ไฮบริดนี่ไปทางแฮนด์ตรง
อ่า
อันนี้สำหรับคนที่ชอบแฮนด์หมอบ gravel เป็นแฮนด์หมอบคล้ายๆไฮบริดแหละ
ครับ อืม
แต่เป็นแฮนด์หมอบ สอง ล้อยางเนี่ยเป็นมีดอกเหมือนเสือภูเขา
อ่า สุภา
อ่าแต่ว่าไม่ใหญ่ถึงขนาดเสือภูเขา
ครับผม
แต่ว่าใหญ่จะจะมีดอกมากกว่าไฮบริด
ครับ
นะ หนักไปทางเสือภูเขา
อืม
สามจานจะใบใหญ่หน่อย
ไม่ไม่ใหญ่
เนี่ย
อารมณ์เสือภูเขา
อ่าแล้วจานหน้าเนี่ย จะสองใบสามใบก็ได้
อืม
ส่วนใหญ่จะสองใบแต่เนี่ยใบเดียว
อืม ใบเดียว
เนี่ย gravel ใบเดียวแต่ว่าจานใหญ่ๆ นะแต่ส่วนใหญ่อ่ะจะจะไม่ถึงสามใบนะถ้า gravel จะสองใบพอก็คืออารมณ์เสือหมอบ
อืม ครับ
แต่ว่าลุยได้เหมือนเสือภูเขา
อืม
แล้วดูดอกยางเห็นไหมแล้วก็จานใหญ่มาก
ครับ
เห็นไหม
อันนี้เอาไว้
ระยะระยะจานอ่ะพูดง่ายๆอ่าระยะจานใหญ่เห็นไหม
อันนี้เอาไว้ทำความเร็ว อันนี้เอาไว้ขึ้นเขาเอาไว้นี่อยู่
เอาไว้ขึ้น ไว้ลงเขาเนี่ยเขาเรียกว่ารถ gravel ซึ่งมีสมาชิกถามผมมาหลายหลายอย่าง เนาะหลายคนว่าให้เพราะจริงๆ
อืม
gravel มันมีไม่เยอะจริงๆมันเป็นมันเป็นรถที่ตอนเนี้ยฝรั่งเขานิยมผมไปดูคลิปหลายๆอย่างเนี่ย
เหรอ อืม
ผมผมก็ไปนั่งดูคลิปนะก็เห็นฝรั่งเขาเอารถพวกนี้ไปลุย นะ <coughs> แต่ว่า สายลุยยิงต้องทางนู้น
ต้องลงนู้นใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นพวกนี้คือวินเทจอันนี้คือจริงๆมันอยู่ในรถเสือภูเขานั่นแหละวินเทจเสือหมอบเสือภูเขาเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสือภูเขาดิเสือหมอบกับไฮบริดก็คืออันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือวินเทจนะแต่มันจัดอยู่ในประเภทพวกรถเสือหมอบแหละ
เสือหมอบเสือหมอบเสือหมอบ อืม แต่จริงๆแล้วถอดออกใส่แฮนด์ตรงก็กลายเป็นไฮบริด
เป็นไฮบริดอ่าจริงๆมันต่างกันตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าไฮบริดอ่ะมันต้องมีส่วนใหญ่จะเป็นสามใบเขาจะไปทำ
ใช่ อืม
touring กัน นะ
โอ้ยนี่สวยเลย สวยนะ สวยได้สวยสวย
อ่ามิชิมิชิกินิชิกิเออโอเคเคยได้ยินนะตอนอ่านออกปุ๊บเคยได้ยินเลยยี่ห้อนี้นิชิกิ